เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
กระสือ ยายม้วน ในสังคมชนบท งานวัดถือเป็นความบันเทิงของคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าเป็นเด็ก คนหนุ่มสาว หรือผู้สูงอายุ จุกกับน้อย อายุสิบปีต้นๆ ยังไม่เข้าวัยหนุ่มดี เห็นผู้ใหญ่เขาไปเที่ยวกัน ก็อยากจะเที่ยวกับเขาบ้าง และด้วยวัยที่เริ่มจะเป็นเด็กโต ก็ไม่อยากจะเดินตามผู้ใหญ่แล้ว อยากเที่ยวกันเองมากกว่า ระยะทางจากบ้านไปวัดก็แค่กิโลเมตรกว่าๆ เป็นเส้นทางเดียวกับที่เดินไปโรงเรียนทุกวัน คุ้นเคยไปอย่างดี จึงไม่รู้สึกว่าไกล ทั้งสองเตรียมตัวกันตั้งแต่ตอนเย็น ซึ่งก็เหมือนกับนักเที่ยวคนอื่นๆ งานวัดจัดขึ้นปีละครั้ง ใครๆก็อยากไปเที่ยว บางคนเที่ยวทุกคืน เขาจัดกันกี่คืนไปครบไม่เคยขาด แต่สำหรับจุกกับน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้เที่ยวกันเอง รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน ทั้งสองสวมเสื้อผ้าชุดที่คิดว่าสวยที่สุดออกมาจากบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ตอนขาไปไม่มีปัญหาอะไร เพราะเป็นช่วงหัวค่ำ เดินตามๆเขาไป และเมื่อไปถึงวัดก็เจอเพื่อนๆอีกหลายคน พากันเดินเที่ยวเล่นสนุกสนานไปตามประสา เดินกันจนเมื่อยขาก็เปลี่ยนมาเป็นนั่งดูหนัง และบังเอิญเป็นหนังสนุกถูกใจ นั่งดูกันเพลินจนลืมเวลา รู้ตัวอีกทีก็ตอนหนังจบ และหนังก็มักจะเป็นรายการสุดท้ายก่อนงานจะเลิก ซึ่งก็ดึกมากแล้ว ผู้คนกลับบ้านกันไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ เหลือแต่พวกที่บ้านอยู่ใกล้ๆวัด จุกกับน้อยเดินออกมาหน้าวัด มองหาคนรู้จักที่มีบ้านไปทางเดียวกัน จะได้เดินไปกับเขาด้วย แต่ก็ไม่เห็นใครที่มีบ้านไปทางเดียวกันเลย เวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆ ผู้คนที่เดินอยู่ก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆ ทั้งสองตัดสินใจเดินกลับกันสองคน ถึงจะมีเพื่อนร่วมทางอยู่บ้าง แต่ก็เป็นพวกที่อยู่ใกล้ๆ เดินหายเข้าไปทีละคนสองคน ยังไม่ถึงครึ่งทาง ไม่เหลือใครแล้ว แม้จะเป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่นั่นก็เป็นตอนกลางวัน แตกต่างกับบรรยากาศในยามนี้มากมายนัก ที่ทั้งมืดและสงัดเงียบ แต่ก็ยังใจดีสู้เสือ เดินคุยกันไปเรื่อยๆ เดินผ่านบางบ้าน มีเสียงหมาเห่าออกมาบ้าง ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น เพราะอย่างน้อยๆก็ช่วยทำลายความเงียบได้ ทั้งสองมองฝ่าความมืดออกไปทางทุ่งนา เห็นมีดวงไฟสีนวลๆสว่างวูบวาบ คิดว่าคงเป็นคนหาปลา รู้สึกอุ่นใจที่มีคนอื่นอยู่ด้วยในท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำคืนอย่างนี้ แต่สักพักก็สังเกตเห็นเหมือนดวงไฟนั้นจะลอยสูงขึ้นเหนือพื้นดิน สูงเกินกว่าที่จะเป็นคนหาปลา และดูเหมือนจะลอยมาทางเขาทั้งสอง ด้วยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ จึงพากันเข้าไปหลบอยู่ในพงหญ้าข้างทางเพื่อดูเหตุการณ์ ก็เห็นมันลอยเข้าไปที่บ้านของยายม้วน ที่อยู่เลยไปข้างหน้าไม่ไกลนัก ทั้งสองคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร เมื่อออกจากที่ซ่อนก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าบ้านยายม้วน รู้สึกขนลุกซู่เมื่อนึกถึงดวงไฟที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ พยายามรีบเดินให้เร็วขึ้น แต่ก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงร้องถามดังออกมาจากในบ้าน
ไปไหนกันมาล่ะไอ้หนู
ทั้งสองหันไปมองก็เห็นยายม้วนยืนอยู่ในเงามืดหน้าบ้าน
ไปเที่ยวงานวัดกำลังจะกลับบ้าน
จุกตอบเสียงสั่น พยายามจะรักษาอาการ
เมื่อครู่นี้เอ็งเห็นอะไรหรือเปล่า
ทั้งสองหันมองหน้ากันแล้วรีบปฏิเสธทันที ไม่เห็นอะไรเลย พูดจบก็รีบเดินผ่านออกมาทันที รู้สึกเสียวสันหลังวาบวาบไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวใหญ่ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง นั่นก็คือเรื่องผีกระสือไปขโมยกินลกเด็กที่บ้านปลายนา เป็นข่าวที่สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก บางคนถึงขนาดไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน คนแก่ที่เป็นผู้ใหญ่หลายคนในหมู่บ้านถูกตั้งข้อสงสัย แต่เรื่องอย่างนี้จะไปกล่าวหากันลอยๆไม่ได้ เพราะอาจเป็นการกล่าวร้ายให้เกิดความเสียหาย จึงต้องระวังตัวกันเอาเอง โดยเฉพาะจุกกับน้อยที่เชื่อว่าดวงไฟที่เขาเห็นในคืนนั้น คือผีกระสืออย่างแน่นอน และเชื่อว่ายายม้วนนั่นแหละเป็นผีกระสือ จุกมักจะเดินไปเล่นที่บ้านของน้อยอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงนี้ ที่บ้านของน้อยผู้คนค่อนข้างจะพลุ่งพล่าน เนื่องจากพี่นิดพี่สาวคนโตของน้อยท้องแก่ใกล้จะคลอด จึงมีคนมาเยี่ยมเยือนกันทุกวัน เผอิญวันนั้นเห็นลุงนุ้ยพ่อของน้อย กับพี่เชิดผัวของพี่นิดกำลังเอาไม้ไผ่และไม้ที่มีหนามต่างๆมาวางสุมเอาไว้ตามรั้วรอบๆบ้าน จุกกับน้อยจึงเข้าไปช่วยเขาทำทำไถ่ดู ลุงนุ้ยบอกว่าทำเอาไว้เพื่อป้องกันผีกระสือ ผีกระสือมันจะมาจริงๆหรือพ่อ น้อยถามพ่อด้วยความสงสัย ข้าไม่รู้หรอก แต่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน เพราะมีข่าวว่าที่หมู่บ้านของเรามีผีกระสือ ลุงนุ้ยพูดพลางบอกพี่เชิดให้รีบทำให้เสร็จ เพราะใกล้จะค่ำแล้ว และในขณะที่กำลังเร่งมือทำรั้วหนามกันอยู่นั้น ก็มีเสียงร้องทักดังมาจากทางเดินที่อยู่นอกรั้ว
ทำอะไรกันอยู่หรือจ๊ะ
จุกกับน้อยรู้สึกเหมือนกับเคยได้ยินเสียงอย่างนี้มาก่อน หันไปมองก็ปรากฏว่าเป็นยายม้วน ทั้งสองถึงกับสะดุ้ง ได้ยินลุงนุ้ยพ่อของน้อยตอบไปว่าทำรั้วเอาไว้ป้องกันผีกระสือ ดูแกไม่ค่อยพอใจ หันมองมาทางจุกกับน้อยที่ยืนอยู่ใกล้ๆและก็เดินจากไป และในคืนนั้นพี่นิดก็มีอาการปวดท้อง ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์กันว่าจะถึงกำหนดคลอด จึงต้องมีการเตรียมพร้อม ทั้งหมอทำคลอดและเพื่อนบ้านที่พอจะช่วยอะไรกันได้ และจุกกับแม่ก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกัน บนบ้านส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่คอยให้ความช่วยเหลือในการทำคลอด พวกผู้ชายจะอยู่กันข้างนอก คอยต้มน้ำและจัดเตรียมสิ่งของต่างๆ จุกกับน้อยนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน เห็นพี่เชิดเอากิ่งไผ่ไปวางเพิ่มเติมตรงรั้วหลังบ้าน ก็เข้าไปช่วย
เดินระวังกันหน่อยล่ะ น้ำมันจะตามเอา
พี่เชิดร้องเตือนด้วยเห็นว่ามืดค่ำแล้ว
ทำไมตรงนี้ต้องทำสูงมาก
จุกถามขึ้นด้วยความสงสัย
เดี๋ยวต้องเอาลกมาฝังไว้แถวๆนี้ ต้องป้องกันให้ดี ป้องกันผีกระสือใช่ไหม
น้อยถามขึ้นด้วยความสนใจ
ใช่แล้ว ข้าได้ยินมาว่ามันไปลักกินลูกเด็กที่บ้านปลายนาเมื่อสองสามวันก่อน พี่เชิดรู้ไหมว่าใครเป็นผีกระสือ ข้าไม่รู้หรอก แต่ก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อน พวกฉันรู้ว่าใครเป็นผีกระสือ
น้อยพูดขึ้นพี่เชิดหันมามองมีท่าทีสงสัยด้วยไม่รู้ว่าน้อยพูดจริงหรือพูดเล่น
เอ็งรู้หรือว่าเป็นใคร รู้สิ ฉันเคยเห็น ไม่เชื่อถามไอ้จุกดูก็ได้ จริงๆ ฉันสองคนเคยเห็นมันมาแล้ว
จุกพูดยืนยันอีกคน และพี่เชิดก็รู้จักนิสัยใจคอเด็กสองคนนี้ดีว่าไม่ใช่คนโกหกหรือพูดไปเรื่อยเปื่อย
ใครกันวะที่พวกเองเห็น ยายม้วน
ทั้งสองตอบด้วยความมั่นใจพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่พวกเขาเห็นในคืนนั้นให้ฟัง และนั่นก็ทำให้พี่เชิดนึกไปถึงที่แกมาทักตอนที่ทำรั้วหนามกันอยู่ ก็นึกสงสัยเหมือนกันว่าแกมาถามทำไม และในขณะที่พูดคุยกันอยู่ก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องอูแวอูแวดังมาจากบนบ้าน พี่เชิดดูมีอาการตื่นเต้นดีใจรีบวิ่งขึ้นไปดูทันที บรรยากาศดูโกลาหลแต่ก็เต็มไปด้วยความสุข สักพักก็เห็นพี่เชิดถือหม้อดินใบเล็กๆเดินลงมา แล้วขุดดินฝังไว้ที่หลังบ้าน คืนนั้นน้อยชวนจุกนอนเป็นเพื่อนกันที่บ้าน นอกจากได้คุยกันแล้วทั้งสองยังเชื่อว่า คืนนี้ผีกระสือต้องมาอย่างแน่นอน เพราะมันมาดูลาดลาวเอาไว้แล้ว ซึ่งลุงนุ้ยกับพี่เชิดก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน จึงเฝ้าระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา ด้วยไม่อยากให้คืนแห่งความสุขของคนในบ้านต้องมีสิ่งอัปมงคลเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็มา คืนนั้น ในขณะที่พี่เชิดกับเพื่อนอีกสองคนนั่งกินเหล้าฉลองที่ได้ลูกชายตามที่ต้องการ พี่เชิดบอกกับเพื่อนๆถึงเรื่องที่จุกกับน้อยเล่าให้ฟัง ทั้งหมดจึงจับตาดูที่บ้านของยายม้วนเป็นพิเศษ ถึงจะอยู่ห่างออกไปพอสมควร แต่พื้นที่ในชนบทเป็นที่โล่งกว้างสามารถมองเห็นได้ไกลๆ
นั่นไง มันกำลังจะมา
พี่เชิดบอกกับเพื่อนๆเมื่อมองเห็นดวงไฟสว่างวูบวาบลอยออกมาจากบ้านของยายม้วน มันลอยสูงขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆตอนนั้นคนในบ้านตื่นกันหมดแล้ว รวมทั้งจุกกับน้อยที่ถึงจะกลัวแต่ก็อยากดู เอ็งสองคนอย่าลงไป อยู่บนบ้านนี่แหละ ลุงนุ้ยร้องบอกก็จะหยิบมีดดาบเดินลงจากเรือนไปสมทบกับพวกพี่เชิด ซึ่งแอบซุ่มอยู่ทางหลังบ้าน และเมื่อกระสือเข้ามาถึงบริเวณบ้าน ก็ถูกกิ่งหนามที่พี่เชิดทำเอาไว้เกี่ยวไส้ที่ห้อยลงมาจากหัว ติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้ และทั้งหมดก็ช่วยกันเอากิ่งไม้ที่มีหนามโยนสุมเข้าไป
เหมือนจะขังให้มันอยู่ในนั้น แล้วตีเกาะเคาะไม้เป็นสัญญาณให้ชาวบ้านออกมาดู และในขณะจุดไฟเผา มันก็ดิ้นสุดกำลังจนหลุดจากกิ่งหนามและลอยหนีรอดไปได้ ท่ามกลางความเสียดายของชาวบ้านที่มายืนดู แต่ถึงแม้จะหนีไปได้ ชาวบ้านก็เห็นหน้ากันหมดแล้วว่าเป็นใคร และข่าวยายม้วนเป็นผีกระสือก็แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว จากปากต่อปากทั่วทั้งหมู่บ้าน จนแกไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นต่อไปได้ ต้องหลบลี้หนีหน้าไปอยู่ที่อื่น และหลังจากนั้น คนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเคยเห็นกระสืออีกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ